Let's meet our first fighter.
ต้อนรับ คุณผู้ชมเข้า สู่เด็ดมวยเดือดครับวันนี้มาดูไฟแจ้งเกิดของนักมวยเหล่านี้กันครับ
He is from China, Liu Changying.
จะขอใช้เวทีแห่งนี้เป็นสังเวียนในการแจ้งเกิดครับคู่แรกชมการชกพิกัด เจ็ดสิบห้า กิโลกรัมครับใหญ่ยักษ์แบบนี้ ไม่น่าจะครบยกครับ นี่คือนักมวยจากประเทศจีนหลิวชางอิง วัย ยี่สิบ ปีครับสูง หนึ่งร้อยเจ็ดสิบแปด เซนติเมตรในทีมงานของแมทมวยไทยยิม
And his opponent from the red corner, from Nakhon Ratchasima, Thailand. Give it up for SAENSUEK Nakhon Chokchai.
โฉมหน้าของแสนศึกนครโชคชัยครับนักสู้จากนครราชสีมา ลูกหลานเมืองยักษ์สุขครับลูกหลานยาโมครับอ่ะไปดูคู่แรกครับกับเด็ดมวยเดือดครับ
And again, our fighter from the blue corner, he is twenty years of age, one hundred seventy-eight centimeters tall, with a record of twenty fights, twelve wins, representing China.
วันนี้จะมาขอ แจ้งเกิดในผืนแผ่นดินไทยครับหลิวชางอิง
Give it up for Liu Changying.
ดูว่าจะสำเร็จหรือเปล่า
และคู่ชกของเขามุมแดงครับ อายุเพียง สิบแปด ปีนะครับ ชกมาแล้ว ห้าสิบห้า ไฟต์ชนะ สามสิบห้า และเสมอ สอง ขอเสียงปรบมือให้แสนศึกนครโชคชัย from Thailand
อ่ะดูโฉมหน้ากันอีกชัดๆนะครับเทียบสัดส่วนครับสิบแปดกับยี่สิบครับหนึ่งร้อยเจ็ดสิบห้ากับหนึ่งร้อยเจ็ดสิบแปด
และกรรมการบนเวทีครับคุณธินกรณพัทลุง
ลงตัวที่เจ็ดสิบห้ากิโลกรัมนะครับ กรรมการธินกรณพัทลุง อ่ะไปดูคู่แรกครับเด็ดมวยเดือดครับ
ชกเต็มที่มีน้ำใจนักกีฬาอย่าซ้ำโชคดี
ไฟแจ้งเกิดครับเดี๋ยวดูครับใครจะได้แจ้งเกิดนะครับระหว่างนักมวยไทยกับนักมวยจากประเทศจีนแผ่นดินใหญ่ครับ
อ่ะจับตาดูดีๆนะครับ back kick โชว์กันเลยครับหลิวชางอิง แหมประเภทร้อนวิชาเลยครับนักมวยจากจีน เรื่องของศิลปะแม่ไม้มวยไทยนี่กล้าโชว์กล้าใช้นะครับนักมวยต่างชาติ
เดินฟันศอกเลยครับทางด้านของแสนศึกโอ้โหชาวต่างชาติร้องเสียงหลงเลยครับ เสียวแทนครับอ้าวครับ back kick อีกแล้ว
โอ้โหแทบจะวิ่งเข้าหาเลยครับแสนศึกต่อยขวาเข้าไปเต็มหน้าโอ้โหโดนไปสองหมัดต้องตีกันเชียงหนีเลยครับหลิวชางอิง โอ้จะครบรอบหรือยังครับจะครบรอบแล้ว โอ้รีบไปไหนครับรีบไปไหนครับ
แม่ เครื่องติดเร็วเหมือนกันครับแสนศึกเอาแล้วครับ
โอ้โห
ไม่ต้องใช้บริการสามยกโอ้ยตีแปลงเลยครับทีเดียวครับ หลับนิ่งไปแล้วครับ
โอ้ไม่นับนะครับอาจารย์ธินกร
โอ้ โหดูครับดูเรื่องเลยครับ แม
โอ้โห
่ อยู่ใกล้อำเภอหรือไม่ก็มีญาติเป็นเจ้าหน้าที่อยู่อำเภอแล้วครับ แถวแถวโคราชครับ
แม่จะรีบไปทานข้าวต้มรอบดึกหรือเปล่าครับแสนศึกนครโชคชัย เก่งมานี่ไล่ต่อยไล่จ้วงครับแล้วก็ผลก็เป็นอย่างที่เห็นนี่แหละครับยังโอ้โหไม่ได้สติเลยนะครับ นักมวยจากจีนครับ ดูภาพช้ากันอีกครั้งหนึ่งครับ นี่ครับไล่กันตั้งแต่มุมนี้เลยครับแล้วก็โอ้หมัดสุดท้ายครับ อื้อหือ หน้าสะบัดเลยนะครับ
โอ้โหเต็มเต็มเลยครับภาพช้า ไป back kick ทางด้านของแสนศึกสองทีครับ ทีเดียวรู้เรื่องเลยครับนี่ครับ
And with a huge knockout here in round number one, give it up for the red corner.
เป็นชัยชนะของแสนศึกนครโชคชัยนะครับในยกแรกครับ หลิวชางอิงวันนี้แจ้งเกิดไม่สำเร็จ